เพดานหมูนะฮะ
เออเขาเรียกเพดาน
อืมครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะเป็นเป็นยังไงนะครับ
ชิมได้นะลุงชิมไหม
ก็อร่อยอยู่นะ
จ้าดูก่อนได้จ้า
ครับผม โอ้เสียงดังกรุบๆเลยนะ
ใช่ค่ะกรุบๆจ้าอร่อยจ้า
ครับผม
อร่อย
อร่อยนะฮะโอ้แสดงว่าคุณลุงนี่คือ
ครับ
ซื้อบ่อย
เขาซื้อกินบ่อยซื้อบ่อยครับ
กินบ่อยนะ ครับผม เดี๋ยวผมขอชิ้นเล็กๆพอ เดี๋ยวชิมให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นเพดานหมูนะฮะ
ร้อนนะคะชิมร้อนๆเลยจ้า
โอ้โหร้อนๆเลยนะครับ นี่ฮะร้อนๆเลยผมชิมให้ดูต้องต้องใส่น้ำจิ้มไหมครับตัวเนี้ย
ได้ค่ะน้ำจิ้มมีเดี๋ยวกำลังแกะให้ค่ะ
ใส่น้ำเดี๋ยวลองแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มดูนะครับ
อันนี้ค่ะน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ
ร้อนๆเลย อืม คุณลองบอกกรุบๆ อืม โอเคครับ อร่อยอร่อย อ่าสวัสดีครับตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับ
ว่าต้มแล้วไม่เยอะค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ
ใช่ต้มออกมันออกต้มออกเยอะหมูจะเป็นอย่างนี้
ก็อยู่ที่ร้านน้องเมย์นะครับ ก็เป็น
ถามได้นะคะ
เป็ดพะโล้ ไก่พะโล้แล้วก็
ตัวไหนคะ
หัวหมูพะโล้นะครับผม
แม่ค้าหยิบให้
ตอนนี้ลูกค้าเยอะเลยนะครับ
เอาออกเอาออกจากถุง
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเขาขายกันยังไงนะฮะ
นะว่ากันได้เลยมันร้อนอยู่เลยจับดูไม่ร้อนไม่ต้องเอาไป
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านน้องเมย์เนาะ
ค่ะ
ครับผมตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็ดพะโล้อันนี้เป็นไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะไก่เนื้อต้มค่ะเป็นไก่ต้มน้ำปลานะคะ
เป็น ไก่เนื้อต้มนะ อ๋ออันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาโทษทีนะเมื่อกี้เข้าช่องผิดนะฮะ
จ้า ถามได้ค่ะ
ก็เป็นเป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็
จ้า
จะมี หน้ากากหมูนะพะโล้นะฮะ
ค่ะหน้ากากหมูลิ้นพะโล้จ้า ตัวไหน
ตัวนี้ป่ะ
แล้วแต่พี่เลย
ไซส์นี้กี่บาทพี่ตัวเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบกับสามร้อยห้าสิบค่ะไก่ตัวละสองร้อยจ้ะ
เออตัวนี้ก็ได้
สามร้อยแปดสิบสามร้อยห้าสิบนะฮะถ้าเป็นไก่ต้มน้ำปลาก็
จ้า ตัวละสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทสองร้อยบาทนะฮะ
น้ำจิ้มเครื่องในมีแถมนะคะ
ขอขอน้ำพะโล้เยอะหน่อยนะคะ
แม่ขอน้ำพะโล้ด้วยค่ะ
ด้านนี้จะเป็นน้ำพะโล้นะครับ
อันนี้อันนี้หัวหมูพะโล้ค่ะ
อันนี้หัวหมู
ครับผม
อันนี้เป็ดพะโล้ค่ะ
อ๋อนี่นะฮะมีต้มสามหม้อนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้หัวหมูพะโล้
อันนี้หัวหมูพะโล้
ค่ะ อันนี้ไก่ต้มอันนี้เป็ดต้มพะโล้
อันนี้เป็นไก่ต้มนะฮะอันนั้นเป็นเป็ดพะโล้นะครับ
ค่ะ
ก็ขายดีเลยนะครับช่วงนี้ก็
จ้าขายดีนะคะ
เป็น ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะลูกค้าก็มาซื้อไปไปไหว้นะฮะ
เอาแม่ใส่นี่ลูก น้ำพะโล้ ใส่ได้ เออใส่ได้เดี๋ยวพูดไปได้
อันนี้คือแถม
จ้าแถมน้ำค่ะ
เครื่องใน แถมน้ำแถมเครื่องในนะครับ
ค่ะน้ำข้างในน้ำจิ้มแถมพร้อมค่ะไม่ต้องซื้อค่ะ ร้านเราแถมจ้า
ครับผม
ใครขอน้ำพะโล้ก็แถมค่ะอีกน้อยเขาสองตัวนะคะคุณแม่ขา
ก็ยังไม่มา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอได้นะคะ
ตัวนี้เป็นเป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นลิ้นพะโล้ค่ะ
เป็นลิ้นพะโล้เป็นลิ้นหมูนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับ
ชิ้นละแปดสิบบาทจ้า
ชิ้นละแปดสิบบาทนะครับ
ได้แล้วค่ะ
โอ้โหวันนี้ลงมาเป็นพวงเลยนะครับวันนี้นะฮะ
พี่ถ้าไม่พอตอนเย็นพี่มาเอาอีกได้นะพี่บ้านอยู่แถวเนี้ย
เพราะว่าต้มยัน
นะฮะเป็น
เพราะว่าหนูก็ไอ้นี่หมดเลย
เครื่องในนะครับผมตัว
มาเอาอีกได้
อ่า
นี้เป็นเครื่องในอะไรครับตัวนี้
เป็นเครื่องในไก่ค่ะ
เครื่องในไก่นะอันนี้ก็แถมเนาะ
จ้า แถมค่ะ
ครับผม
น้ำจิ้มก็แถมนะคะ
เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มเป็ดพะโล้ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มเป็ดพะโล้นะฮะ
ค่ะนี่สูตรของเราเองนะคะ
ครับผม เป็นไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็เป็ดพะโล้นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้ากากหมูฮะตัวนี้
ค่ะเราเราขายกันชิ้นละร้อยเลยนะคะ
อันนี้เป็นชิ้นละร้อยนะครับ
จ้าอันนี้แปดสิบบาทค่ะ
ครับผม อันนี้แปดสิบบาทนะ
จ้า
ร้านน้องเมย์นะ
ค่ะร้านน้องเมย์ค่ะหัวหมูนี่เราก็ทำเองนะคะที่บ้านทำหัวหมูสดนะคะ
ครับผมวันนี้ลงมากี่หัวครับวันนี้
อันนี้ก็ประมาณยี่สิบหัวได้ค่ะ
ยี่สิบหัวได้นะครับ
ได้ค่ะแต่ว่าจะมีอยู่ในถังป้าคะทำถามได้นะคะป้า
ครับผม
ไก่ตัวละสองร้อยนะจ๊ะเครื่องในมีนะคะเครื่องในแถมนะป้า
ตัวนี้หม้อหนึ่งนี่คือต้มนานไหมครับ
นานค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าต้มไม่สุกข้างในมันก็จะแดงอ่ะ
ครับผมอันนี้เป็นต้มเป็น
แล้ว แล้วเวลากลับไปไหว้แล้วมันมันจะบูด
พะโล้นะฮะเป็นเครื่องพะโล้นะครับ
อากาศหมูชิ้นละร้อยเลยจ้า
อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลานะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งต้มได้กี่ตัวครับหม้อเนี้ย
ได้ทุกตัวค่ะ
ถ้าถ้าไก่ใหญ่ต้มได้ห้าตัว
ห้าตัวนะฮะเป็นเป็นไก่อะไรครับที่เราต้ม
ได้นะคะดูไฟทำเองชิ้นละยี่ห้านะคะหวาน
แม่พันธุ์จัมโบ้ค่ะ
แม่พันธุ์จัมโบ้นะฮะ
อร่อยนะจ๊ะ
ผมยกยกโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลยไซส์นี้เท่าไหร่ครับไซส์นี้
สี่ร้อยค่ะ
ไซส์นี้สี่ร้อยนะครับ
มันต้มนานอ่ะ
ครับผมอันนี้เป็นพะโล้เนาะ
ค่ะ
ครับผม เป็นเพดานหมูนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยจะกิน
อันนี้ขายยังไงครับอ่ะ คุณแม่
ขายเป็นถุงถุงละสามสิบ
ขีดละสามสิบบาท
ตัวนี้ขีดละสามสิบบาทนะ
จ้าขีดละสามสิบจ้ะ
ไม่ค่อยเห็นนะครับ
ฮะ
ไม่ค่อยเห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพดาน
เพดานหมูนะฮะ
เออเขาเรียกเพดาน
อืมครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะเป็นเป็นยังไงนะครับ
ชิมได้นะลุงชิมไหม
ก็อร่อยอยู่เคยกินอยู่
อร่อยนะโกโก้
เอาชิม
จิ้มน้ำจิ้มได้เลย
ดูชิมให้ให้ดูหน่อยได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชิมให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ลุงชิมมาเหรอ
ชิมให้ดูหน่อยเขาเอา
ครับผม
แกออก TikTok เหรอ
ใช่
ครับผม
ยูทูบชิมให้เขาดูว่าอร่อยไหม
แล้วไม่หั่นให้
เขาเรียกอะไรนะเป็นเพดานหมูเนาะ
หมูค่ะ
ครับผม ไหนนะ
ชิมได้ลุงชิมให้ดู
นี่
นะ
ครับผม โอ้เสียงดังกรุบๆเลยนะ
ใช่ค่ะกรุบๆจ้าอร่อยจ้า
ครับผม
อร่อย
อร่อยนะฮะ
ครับ
โอ้แสดงว่าคุณลุงนี่คือ ซื้อบ่อย
เขาซื้อกินบ่อย
กินบ่อยนะ
ครับ
ครับผม อืม
อร่อย
อร่อยครับผม
กรุบ
ครับ
กรอบกรอบ
ขีดละสามสิบบาทนะแบบ
ครับไม่แพง
ชิมไหม
ครับผม
พี่ลองชิมไหม
ได้นะ
อ่าลองชิม
แต่ผมไม่เคยกินเลยนะ
ลองดูลองดู
ต้องลองใช่ไหม
มันจะอร่อย
อ่ะผมขอชิ้นเดียวพอนะ
ได้จ้า
อร่อยขอบคุณมาก
ครับผม
หั่นให้เขาดิ
เดี๋ยวก่อนมันร้อนอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
จิ้มน้ำจิ้มให้เขาด้วย จิ้มเลย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอชิ้นเล็กๆพอ เดี๋ยวชิมให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นเพดานหมูนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ร้อนนะคะชิมร้อนๆเลยจ้า
โอ้โหร้อนๆเลยนะครับ นะฮะร้อนๆเลย อ่ะหม้อนี้นะครับตักขึ้นมาหม้อใหม่ๆเลยนะ เป็นเพดานหมู
ยอก ยูทูบ ช่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมชิมให้ดูต้องต้องใส่น้ำจิ้มไหมครับตัวเนี้ย
ได้ค่ะน้ำจิ้มมีเดี๋ยวกำลังแกะให้ค่ะ
ใส่น้ำเดี๋ยวลองแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มดูนะครับ
อันนี้ค่ะน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ
ร้อนๆเลย อืม คุณลองบอกกรุบ
นี่ค่ะน้ำจิ้ม
ๆอืมเดี๋ยว
แม่ทำให้ถึง
น้ำจิ้มดูครับ เป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเนาะ
จ้าสูตรเราเองค่ะ
อืม โอเคครับ อร่อยอร่อย พอแล้วครับพอแล้วขอบคุณมากครับ อืมให้อีกนะ เอา อีกคำหนึ่ง ไม่เคยกินเลยนะครับแบบนี้
ตัวเดียวอันเดียว
ครั้งแรกเลยนะครับตัวนี้ตัวเดียวอันเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวลูก ไม่เพดานหมูมันมีอันเดียวตัวต่อหนึ่งตัว
อืม ครับผม อืม
คุณลุงซื้ออะไรดีจ๊ะ
ตัวเดียวอันเดียว
เป็นไก่ถาม
แสดงว่า
ตัวเดียวมีอันเดียว
หม้อนี้กี่ตัวเขาเนี่ย
หลายร้อย
หลายร้อยตัวเลยนะ โอ้โห
เพราะอันอันก็มันก็มีตัวก็มีอันเดียวอันเดียว
อืมครับผม
ได้นะคะ
เพดานหมูนะทุกคนนะตัวเดียวอันเดียวนะครับผมถ้าจะกินต้องมาร้านนี้นะ อืม โอเคขอบคุณคุณแม่มากครับวันนี้
เอาถาดมาเร็ว
โอ้โห น่าจะหลายร้อยตัวเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหวันหนึ่งทำพันหัว
พันหัวเลยนะ
ได้ที่บ้านทำพันหัวจ้ะ
ครับขาย ขายที่นี่ด้วยแล้วก็ขาย
ขายที่นี่แล้วก็ส่งที่ตลาดด้วยค่ะ
ส่งที่ตลาดด้วยนะครับ
ได้ค่ะเพดานหมูร้อนๆเลยจ้า
โอ้โห วันละพันกว่าตัวเลยนะฮะ
ต้มใหม่ๆร้อนๆนะคะ ร้อนๆกันเลยค่ะ
อันนั้น
แม่ก็ใส่
โอ้โห ตัวเดียวอันเดียว
อันนี้ตัวหนึ่งจะมีชิ้นเดียวเพดานหมูจ้ะ
ครับผมเพดานหมูนะขายวันละพันกว่าตัวเลย
ขายวันละพันหัวค่ะ
วัน วันละพันหัวนะฮะ
สนใจติดต่อได้นะคะ
ครับผม ก็สนใจติดต่อ
ร้านน้องเมย์ได้เลยค่ะ
ร้านน้องเมย์ได้นะครับเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรเลยคะน้องเมย์ค่ะ ศูนย์แปดสี่
ครับผม
สามหนึ่งหก ห้าแปดห้าสองค่ะ
ครับผมส่งในเขตนครปฐมไหมครับ
ค่ะส่งในเขตนครปฐมค่ะ
ครับผม
นอกเขตก็ส่งค่ะมีแพ็คกล่องลังส่งได้จ้ะ
อ๋อต่างจังหวัดก็ส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวจ้างจังหวัดก็ส่งค่ะ
ได้ ครับผมเนี่ยใครที่สนใจนะครับผม ไก่พะโล้เออไก่ต้มน้ำปลา เป็ดพะโล้
หัวหมูพะโล้จ้าเพดานค่ะเพดานหมูจ้า
หัวหมูพะโล้ ส่งต่างจังหวัดเพดานเพดานหมูนะฮะ
ร้อนๆเลยค่ะ
ต้มกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ส่ง ในเขตนครปฐมแล้วก็ส่งต่างจังหวัดก็มีนะต่างจังหวัดเขาจะแพ็ค
ค่ะส่งทุกที่ค่ะแพ็คลังส่งค่ะ
แพ็คส่งอย่างดี ครับผม
ยา
ก็โทรมาติดต่อได้
ไอยายาไปทิ้งค่ะไอยายา
นี่ตัวที่ผมชิมไปเมื่อกี้นะครับ
ถามได้นะ
ตัวเดียวอันเดียวนะเพดานหมู
อันนี้เดี๋ยวพี่ พี่ไข่ ไหนคะอยากได้ตัวไหนจ้าแม่ค้าเลือกให้จ้า
นะครับผม
สามร้อยแปดสิบสามร้อยห้าสิบค่ะ
ขายดีเลยนะครับร้านนี้
อันนี้สี่ร้อยค่ะจัมโบ้
สี่ร้อยนะครับ
เลือกได้นะคะร้อนร้อนร้อนจ้า พี่ งานในหม้อแม่ จ้าขอบคุณค่ะ พี่ ข้างบนสองร้อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่สองร้อยค่ะเลือกได้เลย
เป็นไก่ต้มน้ำปลานะฮะ
ถามได้นะคะ ต้มใหม่ๆเลยจ้า
ตัวนี้เป็นไก่อะไรครับพี่
ไก่เนื้อค่ะ
เป็นไก่เนื้อนะฮะ
ตัวใหญ่จะเป็นไก่แม่พันธุ์ค่ะ
ครับผมถ้าเป็นตัวใหญ่จะเป็นไก่แม่พันธุ์นะครับ
จ้า
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะ
จ้า
สั่งในเขต นครปฐมหรือว่าเขตต่างจังหวัดก็โทรมาติดต่อตามที่เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปได้นะครับ
จ้าสั่งที่เบอร์โทรนี้เลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
จ้า